เผาถ่านใช้เองนะครับมาดูการเผาถ่านใช้เองครับ เผาถ่านใช้เองครับนี่เป็นไม้ประดู่นะครับ เศษไม้นะครับ เศษไม้ ส่วนไม้ที่กองวางเนี่ยเป็นไม้มะขามเทศนะครับ ได้เตรียมไว้นะครับ ขั้นตอนการเผาถ่านนะครับ ก็จะขุดหลุมลงไปนะครับ ขุดหลุม พอประมาณนะครับ ตามที่เราต้องการ หลังจากนั้น ก็นำเศษไม้ วางพื้นก่อนนะครับ วางพื้นแล้วก็เอาไม้ที่เราจะทำเป็นถ่านนะครับ วางเรียงกันให้เรียบร้อยนะครับ พอได้ปริมาณนะครับที่เราจะเผาแล้วนะครับ เราก็เอาฟางวางทับข้างบนอีกหนึ่งชั้นนะครับทับบนหนึ่งชั้น แล้วก็ใช้ดินบริเวณที่เราขุดนี่นะครับ กลบนะครับ กลบ ทำปล่องไว้ข้างบนสักสองสองปล่องนะครับ แล้วก็จุดจากข้างบนลงไป ก็ทิ้งไว้สองถึงสามคืนนะครับ มันก็จะดับนะครับ ดับ แล้วก็เปิดนะครับ เปิด หน้าดินนะครับ มันก็จะเจอถ่านของเราที่เรา ทำการเผานะครับ เราก็เก็บนะครับ ออกมาแล้วก็ใส่ ภาชนะใส่กระสอบไว้นะครับ ไว้ใช้งานได้ต่อไปนะครับ ถ่านตรงนี้คุณลุงนะครับ ได้เผา ใช้ประจำนะครับ เพราะจะเป็นเศษไม้นะครับ เศษไม้ ที่คนเขาตัดไปแล้วเราก็ไปขอเข้ามานะครับ ไว้เผาถ่านใช้นะครับ ที่ครัวเรือนของเราเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเขานะครับ แต่ได้มาไม่ทันตอนที่ลุงจุดนะครับ ก็จะได้เห็นขั้นตอนการ เผาถ่าน ตอนนี้ลุงได้จุดไปแล้วก็เลย ควันออกมาแล้วนะครับ ก็เลยไม่เห็น เผาถ่านมีหลายวิธีนะครับ แต่ละหมู่บ้านและพื้นที่ก็จะทำไม่เหมือนกันนะครับทำไม่เหมือนกัน ส่วนลุงก็ เผาแบบบ้านๆเลยนะครับ ไม่ได้ทำปล่อง หรือทำเป็นหม้อเป็นโดมนะครับ ขุดหลุมเรียงไม้เผากลบครับก็เสร็จขั้นตอน สองสาม วัน สองสาม คืน ก็ดับเราก็ได้ถ่านตามต้องการแล้วครับ เผาถ่านก็เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ